สวัสดีครับ ผมก๊อฟเซลฟอร์ด บี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมรถอะไร ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร แต่งอะไรแบบไหนนะฮะ มาดูกัน วันนี้ก๊อฟจะพาทุกท่านมาดูเจ้า เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูคันนี้กันครับ คันนี้ลูกค้าอยากได้เบาะหนัง ซึ่ง เอ็กซ์ แอล ที เดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับนะฮะ เป็นเบาะผ้า ซึ่งลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังนะฮะ ก๊อฟก็จัดให้เลยครับ นี่ครับ เดิมๆเขาเป็นจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ครับ แต่เบาะผ้าตัวนี้ไม่ได้อมฝุ่นนะฮะ อ่า เป็นเบาะผ้าแบบพิเศษนะครับ ก็มีเปลี่ยนเบาะหนังนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะฮะ พร้อมไฟสามจุด อ่า ลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำครับ เพื่อให้เข้ากับตัวรถซึ่งเป็นสีเทาดำนะครับ ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเยอะครับคันนี้ อยากได้แค่เป็นเบาะหนังกระจังแค่นั้นเองนะฮะ ก็ก็จัดให้เลย โดยมีทีมงานมืออาชีพมาทำให้ถึงที่โชว์รูมเลยครับนะฮะ มาช่วยกันทำแบบนี้เลย งานดีงานเนี้ยบ งานเสร็จไวแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เป็นไงครับ เดิมๆ คลีนๆ สวยดีไหมครับนะฮะสำหรับใครอยากให้ก๊อฟแต่งให้คันไหน บอกได้เลยนะครับ